เวลาเราผสมส่วนผสมเราควรที่จะผสมส่วนที่เป็น B ก่อนหนึ่งส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ B หลังจากนั้นเราก็ชั่งให้ได้ตามสัดส่วนที่เราต้องการคือหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ใส่ส่วน B ลงไป ที่ร้านใช้คือ สองจุดสอง นะคะ ข้อควรระวังคือให้ใส่ให้ได้พอดีนะคะ อย่าให้เกินนะคะ แล้วก็พยายามใช้เครื่องชั่งที่เป็นดิจิตอลที่โชว์หมายเลขอะค่ะ พอเราผสมเข้าด้วยกันพอดีแล้วเนี่ย เราก็จะค่อย มาคนนะคะ วิธีการคนนะคะ สำคัญมากค่ะ ตามที่ร้านเคยบอกคือเราต้อง คนช้า เนี่ยค่ะ คนจังหวะนี้ค่ะ คนอย่างนี้เลยค่ะ ช้าๆอย่างนี้ค่ะ คนช้าๆนะคะ เบาๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้ากัน แล้วก็ไอ้ตัวที่เป็น เส้นๆนะคะ หายไป เส้นๆของลายน้ำหายไป แล้วก็ มีความใสเกิดขึ้นมานะคะ นะคะ ก็ใช้เวลาคนประมาณ ห้าถึงหก นาที ถ้าเกิดประมาณ เอ่อ ประมาณ เจ็ดสิบ กรัม ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะต้องคนนานกว่านี้นะคะ แล้วระหว่างที่มันเข้ากันเนี่ยแหละค่ะ เราค่อยผสมสีถ้าเกิดเราต้องการใส่สีน้ำลงไปนะคะ ซึ่งจากการคนตรงนี้ก็ เริ่มใส่แล้วค่ะนะคะ เห็นไหมคะว่าร้านคนช้ามาก แล้วก็ต้องคนเบาๆด้วย คนไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอะไรคะ ฟอง ฟองอากาศนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ใสขึ้น เห็นไหมคะ แล้วก็ จะไม่มีฟองอากาศนะคะ ยิ่งวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย ฟองอากาศไม่มีแน่นอนนะคะ วางทิ้งไว้จนกระทั่ง เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ถึงเราจะเทได้ก็คือดูว่าเขาอุ่นๆขึ้นมาไหม มีความหนืดไหม มีความอุ่นขึ้นมาไหม ถ้าเกิดเขาเริ่มอุ่นนะคะ เริ่มอุ่นๆร้อนๆนะคะ แล้วก็มีความหนืดนั่นนั่นนะคะ ถึงเวลาที่เราสามารถเอาเขาไปเทได้นะคะ อย่าไปเทตอนที่เขายังไม่เซตตัวดีหรือยังไม่อุ่น ยังไม่ทำปฏิกิริยากันลงตัวนะคะ แล้วก็ยังไม่หนืดอย่างเงี้ย อย่า อย่าพยายามไปเท เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเป็นของเหลว มันก็จะไหลลงไปหมดนะคะ มันจะไม่คืบอยู่บนข้างหน้านะคะ แล้วก็ เราต้องการใส่สีเราก็ใส่สีไปได้ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้ร้านคนได้ประมาณ เกือบห้านาทีละ แล้วเดี๋ยวร้านก็จะเอาสีเรซิ่นมาผสมนะคะ เราก็ จะใช้สีฟ้านะคะ ข้อควรระวังก็คือ เรซิ่นอะค่ะ สีเรซิ่นอะจิ้มนิดเดียวอะค่ะ เขาก็อะไรแล้วค่ะ สีเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แค่ปลายจิ้มไม้จิ้มฟันนะคะ นะคะ ในการที่จะสะกิดสีลงไปในตัวของ เรซิ่นเขาอะนะคะ แล้วก็คน นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมสีเขียวลงไปนิดๆให้เป็นฟ้าออกเขียวอะค่ะ เห็นไหมคะ นิดเดียวเห็นไหมคะกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยไม้จิ้มฟันเราก็จะใช้ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เราจะไม่ ใส่น้องไปเยอะนะคะ เพื่อ ไม่ให้สีมัน เข้มเกินไปนะคะแล้วมันจะไม่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟ้าอมเขียวนะคะ ที่ร้านใช้ เพราะเนื่องจากว่า มันเป็นสไตล์อารมณ์ว่าเป็นลำธารนะคะ น้ำลำธารมันก็ต้องแบบว่า มันก็ไม่เชิงใสปิ๊งไปเลยทีเดียว มันก็อาจจะต้องมีแบบว่าเหลือบๆนะคะ สีธรรมชาติบ้าง คืออาจจะเป็นสีเขียวเป็นหลักนะคะ เงา เงาธรรมชาตินะคะ นะคะ แล้วก็ใสด้วยเห็นไหมคะ